นี่ถ้าเห็นสีขาวมันจะชัดขึ้นนะครับ สังเกตนี่นะครับผม มันใกล้ไม่ได้อีกมันเป็นฝ้า ตรงนี้หนึ่งนะครับผมตรงนี้หนึ่งแล้วก็มีตรงนี้กับตรงนี้1 2 3หลอดที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าสีขาวมันจะเห็นชัดหน่อย สวัสดีครับผมมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้จะพามาอยู่กับทีวี TCL นะครับผมอันนี้ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้ว อาการของเขามาก็คือน่าจะฟ้าผ่าฟ้าลงนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ ทำให้เปิดเครื่องไม่ติดนะครับผม ไฟไม่เข้า นี่เลยนะครับก็ตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมก็มาดู อะไหล่ที่ทำการเปลี่ยนนะครับผมอันดับแรกเลยนี่ ชุดภาคจ่ายไฟนะครับไฟไม่จ่ายนะครับ หาอะไหล่ไม่ได้นะครับก็เลยต้องแปลงนะครับโดยใช้นี่เป็น IC สำเร็จนะครับ CA-888 นะครับ นี่เลย มี5สาย ส่วนขั้นตอนการทำเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ก็นี่คืออะไหล่ตัวที่เสียไปนะครับ มีฟิวส์ มี IC มีทรานซิสเตอร์ได MOSFET เรียบร้อย แล้วก็หลอดนะครับผม ขาดไป3หลอด นะครับแล้วก็ใช้หลอด DIY ในการเปลี่ยนก็เอาให้เท่าของเดิม6โวลต์2วัตต์นะ ลืมบอกไปตัวนี้เครื่องนี้ เครื่องลูกค้าให้มานะครับเป็นเครื่องที่ลูกค้าให้มาอันนี้จะซ่อมไว้ใช้งานเองไว้ test เครื่อง test อะไรเลยไม่ได้ซีเรียส เรื่องอะไรที่ใส่เข้าไปนะครับนี่ เป็นเครื่องลูกค้าให้มาก็เลยว่าจะประกอบไว้ใช้งานไว้ test โน่น test นี่ไปพลางๆก็หลอดที่เปลี่ยนไปหลอดตัวนี้มันสว่างกว่าของเดิมถ้าเราเปิดเป็นสีดำมันจะเห็นเป็น ไฟวงๆแต่ไม่เยอะนะครับเนี่ยสังเกตมันจะเป็นวงๆนิดนึงตัวนี้เปลี่ยนไป3หลอดนะครับ ก็ภาพที่ได้มาก็ประมาณนี้นะครับไม่ซีเรียสเพราะว่าลูกค้าให้มา ต้นทุนอะไรที่เราทำก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมแต่แค่ใช้เวลาในการทำนานเพราะว่ามันต้องไล่วงจรหาวงจร ก็เดี๋ยวเราจะไปดู ขั้นตอนการเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมทำอะไรไปมั่งนะครับในการใช้ IC ตัวนี้แปลงภาคจ่ายไฟส่วนตัวนี้ผมว่าคลิปน่าจะมีเยอะแล้ว ผมจะทำเป็นคลิปตัวนี้ให้นะครับผมก็ไปดูกันเลยครับ
มาดูขั้นตอนการแปลงนะครับผม บอร์ดจะเป็น ของเวอร์ชั่น นี่นะครับผม TP MS 1306นะครับ PB 772 MS 306 PV นะครับผมรุ่นนี้เลย ดูมุมเต็มบอร์ด ลักษณะนี้นะครับ ก็ตัว IC นะครับผมเขาจะอยู่ตรงนี้ IC กับตัว MOSFET นะครับผม ส่วนตัวที่เราจะใช้แปลงนะครับ ก็คือตัวนี้เลย เป็น CA888 นะครับผม CA888 3 ตัวนะครับผมเป็น IC สำเร็จ ใช้ในการต่อวงจร เดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องลงตำแหน่งไหนมั่งนะครับผม เพราะว่านี้ผมทำไว้แล้ว เพราะว่าถ้าถ่ายด้วยมันจะใช้เวลานานมาก เพราะว่าต้องมาไล่วงจรดูนะครับ เรามาเริ่มที่ตัว IC นะครับผมเขาจะมีมา 5 สาย ก็คือสายสีเหลือง สีดำ สีแดง สีขาว แล้วก็สีเขียวนะครับผม ก็เรียงลำดับเลยนะครับผมก็สายสีเขียวฝั่งนี้ก่อนนะครับผมสายสีเขียวเป็นสายไฟบวกนะครับผม ไฟบวกไฟ300นะครับผมที่ท้าย C นี่นะครับผมต่อลงมาท้าย C สายสีเขียว แล้วก็มาที่ สายสีเหลืองนะครับผมเอาสีเหลืองก่อนตามลำดับ สีเขียวเป็นไฟบวกนะครับ เป็น B บวก300นะครับ300โวลต์แล้วก็มาที่สายเหลือง สายเหลืองมาฝั่งนี้นะผมเป็นขาเด่นนะครับผมขาเด่นของไอ้ MOSFET นะครับนี่เลยของเดิมที่ยกออกนะครับ gate drain source นะครับแล้วก็ตัวนี้ IC ที่ยกออกผมยกออกแค่2ตัวนะครับโอ้3ตัวนี่มีทรานซิสเตอร์เล็กๆด้วยนะครับ ยกออกไปก็ตัว IC เขาที่ยกออกนะครับ อันนี้เลยอันนี้มันช็อตนะครับที่มันช็อต อันนี้จะเป็น IC แล้วก็มีทรานซิสเตอร์ไดนะครับไดให้ MOSFET แล้วก็ยก MOSFET ออกอันนี้ฟิวส์ที่มันขาดนะครับ3ตัวนี้3หลักๆมาที่สีเหลืองนะครับผมเมื่อกี้เป็นขา drain นะครับ แล้วก็มาที่สีดำนะครับผม สีดำมาที่ซอสนะครับผม ขาซอสนี่เข้ามาหม้อแปลงนะครับ ขานี้วัดไล่วงจรมาแล้วก็คือมันจบที่จุดนี้ อันนี้คือไล่วงจรให้มันอยู่ด้านหลังหมดนะครับผม ก็จะเป็น อันนี้เป็น drain เป็นซอส สีเขียวไปแล้วใช่ไหมครับผมคราวนี้สีแดง สีแดงจะเป็น VCC นะครับผมก็คือเป็นไฟเลี้ยง IC ถ้าหาไม่เจอก็สังเกตง่ายๆนะครับผมนี่ C 50โวลต์หรือจะเป็น C กี่โวลต์ก็แล้วแต่นะครับผมแต่มันจะไม่เกิน50โวลต์ที่ออกมาจากหม้อแปลงผ่านไดโอดออกมาเจอ C นะครับ อันนี้มันก็วิ่งออกจากหม้อแปลงชุดนี้นะครับผม หม้อแปลงชุดนี้ออกมาผ่านไดโอดแล้วก็มาเจอ C ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยง IC ชุดนี้นะครับผมที่ถอดออกไป แล้วก็สีขาวนะครับ สีขาวก็จะเป็น ไฟจาก opto นะครับผมขา4นะครับผมก็1 2 3แล้วก็4นะครับผมขา4เอาไปใช้งานนะครับก็ตอนนี้วัดไฟแล้วใช้งานได้ ก็ก่อนที่จะทำนะครับผมให้เราวัดบอร์ดอันนี้ผมได้ทำการวัดบอร์ดโดยจ่ายไฟเลี้ยงตรงเข้าไปนะผมที่บอร์ดเลยโดยที่ไม่ได้ผ่านชุดนี้นะครับผม ก็ไฟเลี้ยงเขาจะมีสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับก็จะมีตรงนี้เนี่ยผมจ่ายเข้านี่นะครับ เทียบกราวนะครับผมจับกราวขั้วลบแล้วก็จ่ายไฟเข้านี่เลย นะครับผม24โวลต์กับ12โวลต์นะครับจ่ายดูแล้วดูบอร์ดว่าบอร์ดทำงานไหม ก็สรุปบอร์ดทำงานก็เลยมาทำตัวนี้เอานะครับผมที่ทำเพราะว่ามันหาอะไหล่ไม่ได้นะครับผมบางตัวหาอะไหล่ไม่ได้ เลยต้องทำนะครับผม ก็ออกมาลักษณะนี้เดี๋ยว ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีว่าขาไหนต่อขาไหนนะครับ นี่เลย เราจะไปดูตอนผมเปิดทีวีให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะครับผม
ดูกันหน่อยนะคะเหตุการณ์ที่มีการปะทะกัน
นี่เราก็จะมาทดสอบนะครับ อันนี้คือลองภาพลองเสียง นะครับผม มีภาพมีเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู ถ้าไม่สังเกตมันก็ไม่เห็นนะครับผมมันจะมีสีขาวๆเนี่ยไหมครับเป็นจุดๆนะครับตามหลอดที่เปลี่ยน3หลอดนะครับนี่1 2แล้วก็ตรงนี้อีก1แต่ถ้ามองธรรมดามันก็ไม่เห็นนะครับ ถ้าไม่สังเกตนะครับมันจะไม่เห็น นี่ ก็เดี๋ยวลองดูหาอะไรที่มันเป็นแบบ ภาพดำๆทดสอบดูเมื่อกี้สีขาว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม ภาพสีขาว เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ถ้าเห็นสีขาวมันจะชัดขึ้นนะครับ สังเกตนี่นะครับผม มันไกลไม่ได้อีกมันเป็นฝ้าตรงนี้หนึ่งนะครับผมตรงนี้หนึ่งแล้วก็มีตรงนี้กับตรงนี้1 2 3หลอดที่เปลี่ยนไปนะครับ ถ้าสีขาวมันจะเห็นชัดหน่อย ก็สรุป จบนะครับผมงาน ซ่อมนะครับทีวีภาคจ่ายไฟไม่ทำงานหลอดแบ็คไลท์ขาดนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สวัสดีครับผม